สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้ว วันนี้เจองานซ่อมนะครับเป็น Suoer นะครับ หกร้อย วัตต์ grid tie อินเวอร์เตอร์ grid แดงนะครับ ผมแนะนำให้ คนที่ใช้ แผงเดียวหรือ สองแผงไม่เกินสามร้อยวัตต์นะครับ ใช้ ตัว Suoer หกร้อย วัตต์แบบนี้จะดีกว่าตัว microgrid นะครับเพราะว่าตัวนี้จะทนกว่า หลายเท่าเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมันมีพัดลมนะครับมันมีพัดลม ซึ่ง ใช้จนเก่า ก็ยังไม่พังนะครับพังก็ยังซ่อมได้นะครับตัว microgrid เนี่ย สามปีเนี่ย ใช้งานได้สามปีก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ สามปีนี่ซ่อมไม่รู้กี่ครั้งนะครับประมาณนั้น ยังไงก็หาซื้อมาใช้กันนะครับตัวแดง ประมาณนี้โอเค งานซ่อมตัวนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอาการไม่รันนะครับไม่รันก็คือไฟ เอ ซี นี่น่าจะมีปัญหาแน่นอนครับฟิวขาด ฟิวขาด ฟิวขาดแบบนี้ต้องมีสาเหตุนะครับ MOSFET อาจจะช็อตนะครับ MOSFET เอ ซี อาจจะช็อตเดี๋ยวต้องมาแกะดูกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ครับผมก็ถอดออกมา เปิดฝาออกมาดูนะครับเพื่อตรวจเช็ค โอ้โหเปิดออกมานี้ตกใจ มดนะครับ มด น่าจะเป็นสาเหตุทำให้ช็อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็มด เป็นกองเลยนะครับมด เยอะมากนะครับเห็นไหมครับซากมดนี่คือมดนะครับมดมันเข้ามาทำไม มันได้กลิ่นนะครับตัวซิลิโคนนะครับมันจะมากินซิลิโคนนะครับอันนี้ฝั่ง เอ ซี จะมี MOSFET อยู่สี่ตัวนะครับ คือมี MOSFET ตัวนี้ช็อตนะครับหนึ่งตัว ที่ทำให้ฟิวขาดนะครับก็คือ MOSFET ช็อต ตัวหนึ่งตัวนี้ รู้สึกผิดปกติแต่ว่า เดี๋ยวต้องลองถอดตัวนี้ดูก่อน มันมันคู่กันอยู่นะครับอาจจะมีปัญหา แต่ว่าตัวนี้ช็อตแน่ๆนะครับ ตัวดำๆนี้สี่ตัวคือ MOSFET นะครับตัวนี้ช็อต ส่วนตัวข้างหลังนี้เป็นไดโอดนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ดูเหมือนว่ามันจะเกิดความร้อนจนดำเลยนะครับแต่ก็ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตไม่มีตัวไหนช็อตนะครับไดโอด มาดูฝั่ง ดี ซี บ้าง โชคดีมากนะครับที่ฝั่ง ดี ซี ไม่ช็อตนะครับ ขนาดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มดเต็มหมดเลยโดยปกติถ้ามดเกาะขากัน ต่อ ขาของ MOSFET มันต่อกันเนี่ย ด้วย ตัวมดเนี่ยมันทำให้ช็อตได้เลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้ช็อตนะครับในฝั่งของ ดี ซี มดเต็มเลย นะครับก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ถอดอะไหล่ตัวเสียออกมานะครับ ก็จะมี MOSFET ตัวนี้เดี๋ยวตรวจเช็คในชุดไดต่างๆด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะ มีอะไรเสียบ้าง ตัวไหนเสียเดี๋ยวผมถอดออกมาเลยนะครับติดตามชมนะครับ ครับผมก็ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ ไม่งั้นทำความสะอาดไม่หมดแน่นะครับมดเยอะมาก คือมันมัน มันไม่ได้สกปรกนะครับแต่ว่า เอ่อมันเป็นฝุ่นมดนะครับ ผมก็เลยต้องถอดบอร์ดนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับเป็นฝุ่นเลย นะครับ นี่ไม่ได้ล้างนะครับแค่เอาแปรงปัดๆมันก็สะอาดแล้วนะครับ ถ้าไม่ถอดบอร์ดนี่ทำความสะอาดไม่จบนะครับ ก็ถอด MOSFET ออกมาสองตัวนะครับสรุปเสียทั้งสองตัวเลยนะครับ ประมาณนี้ชุดไดผมตรวจเช็คเบื้องต้นไม่มีตัวไหนเสียนะครับ ก็อาจจะต้องใส่ อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็มา test ดูว่ามันมีปัญหาอะไรหรือไม่ เดี๋ยวใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับ ครับผมก็ใส่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ามันจะกลับมาทำงาน run เป็นปกติหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้ว ก็คือเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ เริ่ม run run แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่วัตต์นะครับสูงสุด อ่ะ โอเค ก็เครื่องกลับมา run แล้วนะครับวัตต์ก็ออกเป็นปกติ นะครับก็ test เบื้องต้นก็หนึ่งร้อยวัตต์ได้มาหนึ่งร้อยสิบสี่วัตต์ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับงานซ่อม test เบื้องต้นนะครับการที่ถอดบอร์ดออกมาอย่างนี้ก็ดี นะครับตรงที่ว่าได้ใส่ซิลิโคนให้ใหม่นะครับ พอถอดออกมาปุ๊บจะต้องใส่ซิลิโคนให้ใหม่คือซิลิโคนพอใช้มานานๆมันแห้งนะครับมันแห้งมันก็จะ ไม่ไม่ แนบสนิทไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับก็เดี๋ยวใส่ซิลิโคนให้ใหม่คราวนี้ก็จะได้เป็นของใหม่เลยนะครับใช้ยันใช้กันยาวๆไปเลยโอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม ใส่ซิลิโคนประกอบลง body ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงกันต่อครับ ครับผมก็ประกอบลง body เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ามันจะกลับมาทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะตั้งแรงดัน อ่า input อยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสที่ สิบสอง แอมป์ จะต้องได้ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานเป็นปกติ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ต้องได้ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ก็คือ จะ test อยู่ประมาณ สี่ร้อย วัตต์ เครื่อง หกร้อย วัตต์เนี่ย จริงๆเราใช้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ไม่ควรจะเกิน ห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเกิน ห้าร้อย วัตต์นี่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะว่า MOSFET มันตัวเล็กนะครับ มี สี่ ตัวแต่ตัวเล็ก ก็อาจจะระบายความร้อนไม่ค่อยดีเท่าตัวใหญ่ ก็อาจจะ ทำวัตต์ได้แค่ ห้าร้อย ก็คือเต็มที่แล้วนะครับ ตัว หกร้อย วัตต์ ในส่วนของฝั่ง ดี ซี ก็ MOSFET ก็มีน้อยด้วยนะครับ สี่ร้อย เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้มองไม่ทัน นี่นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบหก วัตต์นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีสำหรับงานซ่อม อ่า Suoer หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ยังไงก็ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้ใจให้ช่างบ้านๆได้ดูแลให้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เจอกันคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ